ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับตัวเครื่องมือปรับโทน ใน Light Panel ของ Lightroom อันนี้จะใช้ Lightroom Classic นะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้ Lightroom ปกติ หรือว่าจะใช้ Lightroom Mobile หรือเป็นแอปพลิเคชันอื่นๆ ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้หมดนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเวลาที่เราจะตกแต่งภาพนะครับ เปิดภาพขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าจะปรับพวกนี้ต้องวิเคราะห์ภาพก่อนว่าในภาพของเราเนี่ยมันเป็นลักษณะไหนมีโทนอะไรอยู่ในภาพอยู่ตรงไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะปรับได้ถูกที่ถูกตำแหน่งนะครับ ทีนี้เรามาดูภาพนี้ก่อนอ่าเรามาดูว่าอ่าอันนี้เป็นโทนสว่างก็ง่ายๆเลยเอางี้ก็ได้ไม่ต้องใช้ศัพท์อะไรมากมายอันนี้เป็นโทนสว่างมากๆนะครับ อันนี้ก็สว่างปานกลางอ่าอันนี้อยู่ในโทนมืดๆโทนกลางๆอะไรก็ว่าไปคร่าวๆก็พอนะครับอ่าตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วอย่างรองเท้าเนี่ยก็เป็นโทนมืดๆเลยนะ ทีนี้ ถ้าเราจะปรับนะครับ เรามาดูที่ตรงนี้อ่า ตรงนี้เนี่ยก็คือเครื่องมือที่เป็นการปรับความสว่างของแต่ละโทนนะ อย่าง exposure เนี่ยถ้าเราปรับเนี่ยก็คืออ่ามันไปทั่วทั้งภาพนะครับจริงๆมันก็ปรับโทนช่วงกลางๆแล้วมันก็ไปดันโทนอื่น ขึ้นลงด้วยอ่ะ ทีนี้ อันอื่นล่ะคืออะไรอ่า contrast เราหยุดไว้ก่อนไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน เรามาดูมี highlight shadow white black เอ๊ะไอ้พวกนี้มันอยู่ตรงไหนอะในภาพให้ขึ้นมาดูที่ histogram ครับ histogram เนี่ยถ้าใครอ่านเป็นก็คือจากนี่คือเป็นกราฟแท่งนะอันนี้คือศูนย์นะครับคือมืดไปสองร้อยห้าสิบห้าคือสว่างสุดนะครับจากมืดไปสว่างอ่าตรงไหนมีเยอะมันก็จะแท่งสูงอ่าอย่างโทนมืดตรงนี้มีเยอะอ่ามันขึ้นไปสูงเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้ อ่าสว่างสว่างหน่อยอ่ามันก็จะขึ้นประมาณนี้ส่วนตรงกลางนี่ไม่ค่อยเยอะมากอ่าอะไรก็ว่าไป ทีนี้เวลาที่เราปรับเนี่ยถ้าเราลองเอาเมาส์มาวางพวกนี้มันจะบอกเลยว่าตอนนี้เรากำลังจะปรับโทนไหนดูที่กราฟนะ ดูที่ histogram เห็นไหมครับ อย่างเช่น black มันก็จะไปปรับโทนอย่างนี้ white มันก็จะไปปรับโทนขวา shadow มันก็จะมาปรับโทนตรงนี้นะครับ highlight ก็จะไปปรับโทนตรงนี้ หรือสะดวกไปกว่านั้นเมื่อกี้ทำให้ดูแล้วก็คือเอาเมาส์ไปวางตรงนี้เลยมันจะขึ้นเลยครับว่า black shadow exposure highlight white เห็นไหมครับง่ายมากเลยอ่า นึกอะไรไม่ออกก็เอามาวางบนบนเนี้ยเปิด histogram ขึ้นมา เวลาปรับก็คลิกลงไปแล้วก็ปรับ นะอย่างตัว black เนี่ยเราปรับดูใต้รถไฟนะครับ นะมันจะขึ้นนะมันจะสว่างตรงไหนที่เป็นโทนมืดมันก็จะสว่างขึ้นมานี่คือ black ถ้า double click มันจะกลับมาที่ศูนย์ ค่าตั้งต้นเหมือนเดิม เราจะไปปรับที่ highlight แล้วกันอ่ามาตรงนี้เห็นไหมมันขึ้น highlight นะ double click ปุ๊บปุ๊บจะกลับไป reset ก่อน แล้วก็คลิก แล้วก็เลื่อนนะมาเห็นไหม มันก็จะไปปรับที่ไฮไลท์ซึ่งมันอยู่ตรงไหนในภาพก็มองดูเอา เออ มันอยู่ตรงไหนบ้างที่มันเป็นไฮไลท์แล้วใช่หรือเปล่าที่เราปรับ ถ้าไม่ใช่เราไม่ต้องการส่วนนี้ก็ไปปรับส่วนอื่นก็ไปไปเลือกอันอื่น แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร ค่อยๆ ใจเย็นๆนะครับหาต้องดูภาพไปด้วยแล้วปรับไปด้วย แต่ทีนี้นะ ในการปรับด้วย Lightroom เนี่ยอย่างเช่น มาเลือกที่ white นะครับ แล้วเราต้องการที่จะเลื่อนให้ white มันสว่างเนี่ย สังเกตไหมครับว่ามันไม่ได้สว่างแค่ white นะ อย่างลองสังเกตที่เสื้อนะครับ จริงๆ white มันควรจะ เป็นพวกสว่างๆแถวๆนี้เนาะ แต่เวลาที่เราปรับจริงๆแล้ว อ้าวทำไมมันกลายเป็นว่า มัน พวก เสื้อพวกอะไรบางทีมันก็ขึ้นไปด้วยเนี่ยอย่างเงี้ย มันขึ้นไปด้วย ที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่า Lightroom เนี่ยนะครับเขาพยายามที่จะทำให้มันมีความต่อเนื่องของโทน ถ้าเราไปปรับ white อย่างเดียวหรือ black อย่างเดียวเนี่ย ภาพมันจะเป็นบ้าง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 มันขาดการเชื่อมต่อหรือเรียกว่า transition มันจะไม่เกิดขึ้นนะครับ มันจะกลายเป็นอยู่ดีๆมัน เหมือนมันตกเหวอะ <laughs> หรือตกเหวหรืออยู่ดีๆเอ่อร่วงลงไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่โอเคนะครับเขาก็เลยทำแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นการปรับ control ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าไปปรับที่ specific ตรงนั้น ที่เดียวมันปรับแต่ว่ามันก็พยายามที่จะประนีประนอมด้วยนะครับ สร้างความต่อเนื่องให้กับภาพ แต่ว่าไอ้บริเวณนั้นจะเอฟเฟกต์สูงสุดที่อื่นๆก็ไล่ลงไป อืม โอเคนะ ทีนี้มีหลักการที่เอาไว้จำนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้จำไว้ว่า black เนี่ย คือซ้ายสุด คือดำอะดำดำ black คือดำนะ ไปตรงนู้นก็มันจะมืดเลย white คือสว่างสุด black white อย่างนี้นะอ่า black white สว่างนี้ มืดอย่างนี้อ่าจบนะ ทีนี้ shadow shadow คือ ดำน้อยลงมาหน่อย ไอ้คำว่า shadow เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเวลาที่มันเกิดเงาอะไรต่างๆ ที่เรามองเห็นเนี่ย มันไม่ได้เป็นเงาที่ดำสนิท คือไม่ไม่ไอ้บริเวณนั้นมันไม่ได้เป็นสีดำแบบ อุ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยเออมันยังพอมองเห็นบ้าง คือใต้เงาอ่ะ เหมือนใต้ร่มเงาอ่ะ ก็ยังพอมองเห็นรายละเอียด นั่นแหละคือ shadow นะครับ ในความหมายของที่เขา ใส่ไว้ในนี้นะ ทีนี้แล้วไฮไลท์ล่ะ ไฮไลท์ก็ยังมีรายละเอียดอยู่ คือมันสว่างจริง แต่บริเวณนั้นเนี่ย อย่างเช่นยกกล้องนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็สว่างนะ มันก็เป็นสีขาวจริง แต่มันก็ยังพอที่จะเห็น รายละเอียด มีแสงเงา มี contour นะครับ มองเห็นว่ามันเป็นรูปร่างอยู่ นั่นแหละไฮไลท์นะครับ ส่วน white ก็คือมันก็ สว่าง ค่อนข้างสว่างมาก อาจจะเห็นรายละเอียดเพียงเล็กๆน้อยๆ นี่แหละวิธีการ ทำความเข้าใจกับมัน black ซ้ายสุดนี่คือแรงสุดเลย มืดแรงสุด white ขวา สว่างประมาณนึงเลยนะ <laughs> มาก จากนั้นถัดจาก black มาก็จะเป็น shadow ถัดจาก white เข้ามาก็จะเป็นไฮไลท์จำแบบเนี้ย แล้วก็ทำความเข้าใจไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เราปรับแต่งภาพ ย้ำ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 แล้วเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็น เอ่อเหมือนกับธรรมชาติของเราเองเวลาเจอภาพปุ๊บสามารถ จัดการได้เลยนะครับเอาประมาณนี้